สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชกะมาเปิดราคางัวนะครับเป็นงัวทองกับงัวแม่ลูกนะครับ บรรยากาศเช้านี้ครับแดดออกแล้วพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหลังจากพายุเข้าประมาณ 2-3 มื้อนะครับเช้านี้กะมาเบิ่งงัวทองตัวใหญ่ๆนะครับมีประกันทอง2ตัวนะครับกับแม่ลูกลูกแม่โคมหนึ่งครับอยู่ของงัวพ่อจ่อยครับพี่น้อง รายละเอียดนะครับพี่จ่าจะเป็นคนอธิบายผู้เดียวนะครับพ่อจ่อยเป็นบอกบ่เก่ง นะครับของงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ประกันทอง2ตัวแม่ลูกคมหนึ่งครับเดี๋ยวรับชมน้ำกันเลยครับทีละชุดน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับเอาตัวใหญ่ๆหนาๆก่อนพี่น้อง ตัวแรกครับเป็นงัวบรามันลูกผสมนะครับทองกับเจ้าทองแดงนะครับ6 เดือนกว่าๆแล้ว ถ่ายสูง150บวกลบครับ ตัวนี้นะครับพ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้ 52,000นะครับต่อรองได้ 52,000 พี่น้อง เพิ่นได้ความใหญ่นะครับหนังหนาอ่างลึกนะครับแล้วก็ท้องแก่พร้อมเป็นลูกได้ท้องครับพ่อจ่อยครับตัวนี้ ลูก2ในท้องเด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้เป็นท้องกับเจ้าทองแดงนะครับท้องกับเจ้าทองแดงพ่อพันธุ์นี้ครับให้ลูกงามๆแต่ละตัวนะครับเห็นผลงานเพิ่นแล้ววันที่ผสมครับ6 มีนา 66กำหนดคลอด16 กุมภานะครับ16 ธันวา 66ครับ เดือนธันวาครับมีใบมีหลอด พ่อจ่อยกะตรวจทองให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ประกันทองนะครับค่าทกค่าถอนพ่อจ่อยประกันให้15 มื้อพี่น้อง สูง150นะครับเป็นงัวค่อนข้างจะหนา นะครับหนังหนาอ่างลึกดีนะครับ นี่พี่น้อง เป็นสีข้าวเปลือกเข้านี่แหละนะครับ 52,000ส่งฟรี100 โลครับพี่น้องเอา เบิ้งหนังเพิ่นนำลำลางครับพี่น้องกีบเล็กกว่าเท่าปกตินะครับอาทิยาเงาเนี่ยพี่จ่าเบิ้งให้แล้ว จมูกสีดำบ่สีบ่แวงใบหูบ่สีบ่แวงครับ ใบเขาแต่งให้น้อยนึงครับพี่น้องเพศดำแดงนะครับพ่วงหางดำ นี่ครับ ใหญ่บ่พี่น้อง 52,000นะครับต่อรองกันได้ครับ นอกเพิ่นคือโพดแท้ ว่ามันว่าตัวผูเลยพี่น้อง ใหญ่ใหญ่หนาดีขึ้นมาตัวนี้ นะครับออกลูกมานี่พี่น้องเอ้ยมุกแล้วครับอ่ะตอนนี้ปลาทองเขาเจ้าทองแดงอ่ะเบิ่งฟังขวาเพิ่น นี่ครับ นุ่มกะงามครับนุ่มซีเต้านะครับ นี่เล็บก็เท่าปกติครับ กินเก่งนะครับเอา52,000ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลครับขวัญจับจุมองนั่งทับ อ้วนแห้งพี่น้องเอ้ยอ้วนแห้ง ถ่ายเต็มปัก ท้อง6 เดือนกว่าครับประกันท้องครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น นี่ครับ สีขาวเปลือกสีกาบไรนะครับสีขาวเปลือก เป็นตัวแรกนะครับตัวที่2ก็เป็นสีดำแดงนะครับ ชุดที่3ก็เป็นแม่ลูก นะครับพายุเขาหลายมือพี่น้องยังน้อยก็มาอีกนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญตกบ่หลายตกพอลิ่นๆนะครับ น้ำบ่หลายปีนี้ นะครับทองเขาเจ้าทองแดงครับตัวแรกผู้ใดสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักใหญ่150นะครับเปิด52ห้องต่อรองกันได้นะครับนี่ถ่ายมันๆจังสี่ นะครับเล็บข้อเท้าครับ นมสีเต่าบ่มีติงนะครับน้ำรางงาม หญ้าที่ยาวเนี่ยเราฟิจาเบิ่งให้แล้วนะครับไว้ตำนี้เด้อพี่น้องประกันตำนี้ให้นะครับท้อง6 เดือนกว่า ลูก2ในท้องนะครับ งามบ่ใหญ่บ่พี่น้องหนังหนาอ่างลึกดี นะครับต่อไปไปเบิ่งงัวสี ดำแดงนะครับพี่น้องดำแดง งัวทองโตที่2ครับพี่น้องครับโตใหญ่ๆนะครับทอง7 เดือนสูง145บวกลบครับ ตัวนี้พ่อจ่อยเปิดหลัก3ครับเปิดไว้ 39,500 ครับพี่น้องต่อรองได้ครับ 39,500 หนังหนาดีนะครับพี่น้องสูง145บวกลบนะครับเป็นลูกที่3ในทอง สถานะตอนนี้ท้องได้7 เดือน ประกันทองครับประกันตำนี้ครับพี่น้อง นะครับสีมักตาลพี่น้องนะครับสีดำแดงสีม่วงมักตาล สีงามนะครับนี่เชื่องกินเก่งนะครับขวัญจับจูหมองนางทับพี่น้อง สมโตบามันใหญ่มากครับ7 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องครับ จมูกเพิ่นสีดำโมชิกบแวงครับคลิปหูดำนะครับ เล็บถั่วเทาปกติครับเอิกเผาใหญ่นี่ใช้เชื่อง ท่านบ่จับเพิ่นก็เพิ่นก็สิเล่มหญ้าครับ ก็เลยต้องจับเพื่อให้มันทายให้แล้วเร็ว ขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับนมสีเต่านะครับ เล็บขอเท่าปกตินะครับ ขาทกขาถอนประกันให้15 มือ ทองกับประกันให้ครับตรวจแล้วนะครับ7 เดือน ราคาหลัก3แต่ว่าก็ง่วงก็ใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่กินเก่งนะครับเพจดำ พ่วงหางดำนมสีเต่าโอ้ทอง อันนี้สั่งมาเสาได้นี่ อันยังมาแรงนี่สิคักนะ ตาหลังกว้างดี เบิ่งฟังนี่ครับบ่มีแต้มเลยนะพี่น้อง สีนี่เลย ก็สิมีตุ่มเคยฉีดยานะตรงนี้เอาต่อนิดนึง เขาจะไว้รีดยามฉีดนะครับบ่ได้เป็นหยังนะครับ เอาประกันท้องครับ7 เดือนสมรามันมา พี่น้องสนใจก็โทรมาต่อนะครับ 39,500 ราคานี่ส่งให้ฟรี100 กิโลนะครับ สูง145หลัก3สีงามพร้อมนะพี่น้องสีนี่ เป็นสีออกดำแดงสีมุมกตัน ลูบได้เบิดทุกหม่องหน้าตาเพิ่น จับได้ใบได้ครับ3หลัก3ครับพี่น้อง 39,500 ครับท่านใดสนใจโทรมานะครับประกันทองประกันตำหนิครับ ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้กับพ่อจ่อยครับบรรยากาศเช้าๆมาสร้างมีแดดสำหรับพี่น้องเอ้ย
3 มื้อคงเห็นแดด
3-4 มื้อนะพายุเขาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานในหลายท่านก็เริ่มทยอยหาซื้องัวนะครับ เพราะว่าพายุออกก็เด้ก็อยากเลี้ยง เพราะว่า จักหน่อยนี่ห้อยสิเกี่ยวเขาก็งัวขึ้นอีกนะกะแพงมันหาซื้อบ่ได้
ซื้อช่วงนี้ล่ะพอซื้อ
ช่วงนี้ก็พอซื้อนะครับพ่อจ่อยมาจักหน่อยมันสิเกี่ยวเขาหมองลามมืดต่างคนก็ต่างอยากซื้อ
ราคาจะเป็น
อ่ะ 39,500 ครับไปจูงขึ้นเทิงแล้วพ่อจ่อยย่างโซ่จักหน่อย เบิ่งทางย่างมัน ตัวนี้หูครับกินเก่ง ต่อไปครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกวัย4 เดือนครับแม่สมได้20 กว่ามือแล้วนะครับ โคมนี่นะครับพ่อจ่อยเปิดไว้ 38,000 ต่อรองได้นะครับ 38,000 พี่น้องแม่สูง138บวกลบนะครับ ลูกวัย4 เดือนนะครับใส่เมาไว้ นี่ครับแม่สมแล้วได้20 กว่ามือแล้วครับ20 กว่ามือแล้วสมโตมานะครับเป็นงัวลูกแรก สูง138นะครับ ห้อง38นะครับส่งฟรี100 โลครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูก15 มือ ส่งสุดส่งจบประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องสิกินนมแม่
กินก็กินนม
มาลูกนี่ใส่เมาไว้ยังวันสนเข้าครับพี่น้องคลิปหูดำจมูกดำลูกเพิ่นครับขวัญจับจุมองนั่งทับ เพศดำพ่วงหางดำลูกสาวนะครับอ่ะเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำเป็นงัวลูกแหลกเด้อพี่น้องลูกแหลก นะครับขวัญจับจุมองนั่งทับสมแล้ว20 กว่ามือแล้วครับ เล็บก็เท่าปกตินมกะสีเต้าครับ ลูกยังกินนมอยู่เด้อ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยจอยปานใดเหลี่ยมอยู่เด้อพี่น้องมีโอกาสที่จะท้องพร้อมเด้อ นะครับลูกสาวเพิ่น อ่ะส่งฟรีกะ100 โลนะครับ นี่จับได้บายได้ถ้าบ่จับก็กินหญ้าพี่น้อง
เนี่ย
ปล่อยไปบักดนนึงบ่กินข้าวงอแต่ <laughs> จะกินบ่กินแล้วเมื่อกี้บ่เฮ็ดกินเด้เนาะ
บ่กิน
ย่างก็แท่หน้าพี่น้องหาเลี่ยมหญ้าเซ้ยสบาย38ครับแม่ลูกลูกแม่ ลูก4 เดือน ลูกเพิ่นเอาลำตัวยาวดิไปหาแม่กันลูกไป ไปหาเอื่อย ไปหาแม่กัน นี่ครับ นี่ลูกสาว นะครับสนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับพิกัดกอยู่บ้าน สหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับเฟซบุ๊กกะเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้ นี่เพิ่นจะไปกินหญ้านะครับออกมาจะเศร้า กะ หญ้าเขาได้กินอยู่เดี๋ยวไปเล่มนะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อจ่อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไปจูงมาเลยพ่อจ่อย ปูนไปละพี่น้องให้น้องมากินข้าว